โอ้ธรรมชาติบ้านนา ปลูกอีหยังผักอีหยังอะนะ
ต้นไม้หด ต้นบักซีดาหดต้นบักม่วงหดต้นนั้น
บ่ โอ้ อันนี้บักลำไยอีหยังนี่ตัวนี้นี่ ฮะ บักลำไยตกเกตแล้วทิ้งเลยวะเถอะ อยู่ไหนมีรังมดแดงบ้างนี่
อันเด้ทางเขาอันแหม
ทางเขาได
ทางเขามาอันโน่นซ้ายมือ
ซื้อผักหวานทำไมเนี่ยมันหันหาห่อพุ่นน่ะ หาไข่มดแดงแกงใส่ก่อน
ไปซื้อน้ำไผ่ย้ายนั่นวะผักหวานนะไปเก็บเอาอยู่ต้นนั้นไหม
<laughs> อยู่ใส่
บ้านพระราม
มีต้นมันอีกวะ
โอ้เขาเจ้ามีสวนแหม
สวนเขาเจ้าสิไปเก็บ
ปลูกผักหวานในสวนลำไยเต็มอยู่
บ่
ปีนึงปีนึงเพิ่นได้เงินเป็นหมื่นๆพุ่นน่ะ
เจ้าคือมาปลูกยาย
นี่เด้ไปบ้านยางมันกำลังเกิดน่ะ
มีหมากม่วงอ๋อหมากม่วงบ่ท่านเป็น หมากฮุง
กินแล้วนั่นตกบักยางคัก
หมากฮุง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 คือน้อยๆแท้วะ หมากฮุงคือต้นเตี้ยแท้
ไหน
เออ แต่น้ำตัวนี้คือใสดีแท้ยาย เหมือนเป็นตาอาบแท้
มันแห้งแล้วล่ะมันใส่น้ำเลยแค่นั้นมันก็ดีแล้วดีแล้วมันใส่แต่น้ำ นี่ซอยสาย
โอ้ยใสกว่าน้ำประปาพุ่นน่ะน้ำประปาคุ้นคุณ น้ำประปายังคือคุณแท้ ผู้ใดไปซีดเบ็ดนั่นน่ะ
โอ้ยจะทำกัน
เออ ตัวนี้ผู้ใดไถไปย่ายนี่เจ้าติ จ้างเขามาไถติ โอ้ เอาสิหดลำไยพร้อมตินี่
บ่ ตัวหัวผักหวาน
โอ้ยพระอาทิตย์สองดวง เอาคือบ่เห็นทางดวงนั้น พระอาทิตย์สองดวง
หอมดอกลำไยว่ะ
พวกนี้มันเลี้ยงมิมคือสิเข้าท่าวะ
หอม
เนาะ
ตะกี้ก็เห็นเขาเจ้าออกมาเลี้ยงอยู่เด้
เลี้ยงมิมน่ะมัน
เลี้ยงไม่มันสิเลี้ยงได้เฉพาะนี่แหละพอเป็นหมากที่แล้วกันอีกน้อยก็เลี้ยงไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องพ่นยากันแมลง
เลี้ยงได้เฉพาะช่วงนี้
ช่วงที่เริ่มเป็นดอกนี่โอ้มัน2 เดือนพุ่นแหน่ที่บ่ได้ต่อยมันนี่ไป ตั้งแต่เดือน ปลายเดือน
ตัวนี้มันคือบ่ออกดอกใหญ่ตัวนี้คือบ่มีดอก
ฮะ มันนั่นมันสารบ่เป็นนี่ซื่อ
ตัวนี้ดอกดกเนาะจักต้นนี่ทั้งเบิดเนี่ย
ทั้งหมดนี่มัน87ต้นมันสิบ่เป็นแบบนี้มันสิประมาณจัก7-8ต้นนี่แหละ
87ต้น
เออ
เกือบ100ต้น
มาลามันก็บ่เกือบร้อยแล้วมันก็87ต้น
<laughs> มันก็เกือบ100อยู่เด้ล่ะ
เนี่ยปลูกไม้นี่แล้วนี่อีกต้นนึงนี่
ใส่ปลูกไม้นี่ใหญ่ส่ำใดล่ะเดี๋ยวนี้
นี่เนี่ย
โอ้
นี่พุ่นต้นน้อยกำลังปลูกกัน
หมากลำไย
ปลูกห้องอะไรแต่มันต้นน้อยอยู่หั่นอีก2ต้น
เชียงคำนี่คือสิเป็นอำเภอหนึ่งที่ว่ามีลำไยหลายเนาะ
แม่น มีเข้าไปในเมืองนี่
มีที่ต้นลำไย
บ้านใดบ่มีต้นลำไยนี่แทบสิบ่มีละ
เอ้าอยู่บ้านบ่น้อยแต่ละบ้านแต่ในเฮือนก็ยังมีต้นลำไยอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน่ะ เนาะ
เขาเจ้านิยมปลูกกัน
แรงนี้เนาะ ปิ้งปลายังไงปลาแดดเดียวเนาะ ปลาคอ มันปลาคอ ปิ้งปลาคอแดดเดียว กินข้าวเหนียวเนาะ คักขนาดเลย ปลาคอใหญ่ อันนี้เนาะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ว่าในแกงอยู่ แต่ว่ากินน้ำบ่ได้ดอกไข่มดแดงนี่
แซ่บ
กินได้ผักหวานนี่ก็ได้ ผักหวานเนาะผักหวานป่า ผักหวานเพิ่นไปเก็บจากภูมาซื้อห่อละ20 บาท ถามเบิ่งก่อนแกงผักหวาน อันนี้ปิ้งปลา กินหยังเพิ่นบ่มากินบ่พี่อ้ายเจ้า
กินอ่อมปลาไหล
บ่มาแล้ว
บ่มา
เอา
นี่แก กินหมกหนูแล้ว
อาหารเย็นอันนี้ส้มปลาเนาะ
ส้มปลา
อันนี้ปิ้งปลา
ส้มปลากวนพะเยา
อันนี้เป็นหมกปลาค้าว หมกปลาค้าว หมกปลาค้าวแกงผักหวานใส่อันไข่มดแดง อันนี้เป็นส้มปลา ปิ้งปลานี่นะโคตรแซ่บเลย อ้าวเซิ้นเซิ้นนิมนต์นิมนต์ นิมนต์
มากินข้าวก่อน
สันแรงสันแรง
ยายบ่ให้นอนนำเด้ มาเร็ว
เอิ้นพี่การมากินน้ำ
เอ้ยบ่ให้นอนก็แล้วแต่แล้วบ่ได้นอนนำแม่แล้ว
ไป กิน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 
มันยากนำหมู่
เอานั่งลงเด็กน้อยนั่งลง
นั่งลง
มาลานั่งลงลูก
การไปนั่งพุ่นก็ได้นั่งกับแม่ แม่ป้อนเขาไป
มานั่งกับยาย น้องเหนือมานั่งกับยายมา
มันจะนั่งกับพี่บีบ่
มาแม่ป้อนเขา
นั่งกับแม่ เออนั่งกับแม่นั่งกับแม่
แม่
มาลาเนี่ยไป นั่งกับแม่หน่อยสิ
มามากินบัดนี้กินข้าวกินข้าว
เอาอันไหนเอาอันไหน
กางเต็นท์ งานดองงานแต่งมื้ออื่น อยู่ที่เชียงคำ
ตัวนี้ก็บ่แม่น ตัวใดนี่
ตัวนี้ก็แม่นอยู่นะสีเดียวกันเนี่ย
สีเดอันบ่อันนี้มันก็สุดนี่แต่อันนี้เหรอ อันใด เดี๋ยวยกนี่ขึ้นเด้อ เอาตัวนี้ออกนี่นี่ตัวนี้อยู่พุ่น ริมนี่ริมนี่
ตัวไหนออก บ่แม่นของมัน
แม่นบ่
เอาออกที
ก็สีไง
เนาะมันคือสีน้ำเงินคือกัน
แม่นอยู่บ่
อันนี้ของมันนี่
บ่แกนแกนนี่
นี่สุดนี่
มันบ่
นี่
สีน้ำเงินคือกัน
สองตัวนี่ตัวหอกนี่ไงก็มูนี่
ตัวนี้บ่แม่น
อะ
แม่นบ่ล่ะ บ่มันใส่บ่ได้แหมอันนี้แหมมัน
แกนกลางมันใส่บ่ได้เหรอ
แกนอันนี้มันบ่แม่นแกนกลางแหมมันบ่แม่นนี่แหม
แกนกลาง ไก่มันแหมใส่บ่ได้
มันใส่บ่ได้แหม
มันใหญ่แหม
เบิ่งแหม
เออมันใส่หูตัว นั่นบ่ได้แหมตัวโป่ง
เก็บผิด แกนกลางมันต้องริมซ้ำ ที่น้อยริม
เอามาบ่ครบที่หันเอามาบ่ครบที่หัน
มันครบอยู่แต่ครบอยู่แต่มัน
เขาบ่ใส่ไว้นำกันบ่ไว้สุดของไม้ของมัน
เก็บมันบ่เก็บ ออกมา
เบิ่งแผนกล้างจาน ก็น่า
บอกว่า เอาหนูมาล้างถ้วยไม่มีแผนกเดียวนี่นะ
มีแผนกเดียวกับแผนกเสิร์ฟ
เสิร์ฟเรามึงก็ว่ากินเหล้าเนาะเตี้ย
แผนกเสิร์ฟ แผนกล้าง
กินก็บ่ยากก็เสิร์ฟก็ได้นี่ล่ะ
ทำไมไม่ ขันตักอ่ะ
เอาเฮ็ดหยังครับ
ฮะ
อาเช็ดหยัง
ทำไมไม่เอาขันตักทำไมเอามือจุ่มเลยอ่ะ
อาเช็ดหยังอ่ะ
ฮะ
ล้างมือบ่
ลากกันไปเลย
เรียบร้อยแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่วางขึ้นมาตัก จุ่มลงไปดอก
เขามีผ้าป่าอยู่บ่ปีนี้ มีอยู่บ่อยู่บ้านบ่หน่อย มี
บ้านบ่น้อย
แม่นบ่
แห้งมาแล้งอยู่นะ
แม่
บ้านบ่น้อย
เออ
น้องพาป้าอีหยัง
เขามาจะใส่
ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
เขาสิแห่มาแล้งอยู่เลยแม่นบ่ล่ะ
ฉันไม่ใช่คนบ้านบ่อน้อยหรือ
เห็นเขาว่ามีอยู่ได้ล่ะ
ที่บ้านคนนี้เขาจะเฮ็ดสองราศีมาตลาด
ฉันเป็นคนบ้านหนองเมือง
สองราศีมาตลาด
โอ้ยมัน
แต่เป็นคนหาหมู่บ้าน
บ่าย 3
อยู่ในสู้หมู่บ้าน ง่ายจนหาสถานบ่พอ
ถูกต้องละ ถูกต้องละ เออนี่ละบักมันเอาละนี่บักมันนี่ นี่บักมันนี่ เอามันแล้วเอา มากิน ครับ เออถูกต้องของมันเลย
ใส่ขาบัดนี้ เดี๋ยวค่อยผูก เดี๋ยวค่อยผูก
ไงบ่
ตัวนี้แหละ
ดึงมา
เอาดึง แม่นก็ต้องแม่นล่ะนี่
แม่นแล้วตัวนี้ ใส่ขา เอาตั้งพุ่นก่อน
ไม่แม่นตัวพุ่นมัน กลางกลาง
เอาแล้วลง เสียฟ้า
แม่นตัวนี้มันขามันบ่ บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่นขามันเนาะ
อันนี้ขั้น โอ้ ขา
ขาตัวหน่อย
เอา ขาหายไป
ขาคือหายไปสอง ขาคือบ่มีสอง ขาหายไปไส
ขาอยู่ข้างคุณพี่
ขา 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 ใส่ขาไปใส่
มันบ่ทันว่าอยู่ที่
โอ้ย จะได้สิขึ้นไปมัดจังใดบัดนี้
บ่ต้องมัดมัน
มาจังซี่เลย
หากันลม หามันมา ให้มันเอาไปก่อน
เออ เลิกไปเลย
ให้มันเลิกขึ้นรถ คันที่มัด ขาดเลยนะ
เนาะ มันยกไปเลยเนาะ เออ บ่ต้องมัด บ่ต้องมัด
บ่ลมก็ดี กางไว้ที่หลัง บ่มัดหัวมันน่ะ คันมัด
ยกก่อน ยกก่อน นั่นละ
เอาไปถิ่มมันสั่นไหนหายอ่ะ
นั่นละ คล้องไว้หั่นละ นั่นละ หม่องคล้องมันน่ะ เอาคล้องไว้หั่นเบิดเลย น้ำเขาเลย เขาก็ได้ใส่หั่น เอาไว้บ่ละ
แดด แดด กางเต็นท์ กางเต็นท์ เตรียมงานแต่งงาน เบิ่งให้ถ่ายรูปให้เด้อ
ตามสบายค่ะ
โอ้โห เตรียมข้าวเหนียวไว้เนาะ ใส่กระติกไว้กับฮ้อนอยู่นะมื้ออื่นเนาะฮ้อนบ่
บ่อันนี้กินแรง
กินแรงติ
มื้ออื่นกันหนึ่งไม่
จังน้อยพุ่นล่ะประมาณ
ใส่ไว้
อ๋อ
ประมาณ2 ทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่มก็สิพากันตั้งคืนนั้น
เนาะ
อันนี้หนึ่งข้าวแลงกัน
อันนี้เครื่องในเนาะเฮ็ดกินแลงให้เฮ็ดกินมื้ออื่นนี่ กินแลงให้มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่เนาะ โอ้ซอยไว้แต่นี่เนาะ
อ้าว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 มันแนวเด้มันเป็นแนวเด้
เอาให้ทายแน่ เตรียมงานแต่งงานเนาะ อันนี้อันเฮือนงานเนาะอันแม่งานเนี่ยเนาะแม่เฮือน
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
เออเจ้าของบ้าน
ขายอย่าขายไม่ย้ายขาย
เอาจังเปงไปได้
ขอเนี่ยขอเนี่ย ขอจะเป็นลูก ที่ว่าอันเป็นเหยียกๆเนี่ย
ฮะเดี๋ยวสาธุเฮานั่นบ่ อยู่ไส
ถามแซมถามแซม แซม
ยังเล่าถึงใครเมื่อแม่บอก
สายมาถ่ายวิดีโอได้สัวดูที่บ้านสัว
<laughs>
ไปเบิ่งกันกระดุมกูจะเม็ดบ่
ไปแล้ว เออตัวเม็ดนึงไปแล้ว
อันนี้สิเฮ็ดหยังยาย มันคือตอนน้อยแท้
เออมันซ้อนกันอยู่
ไปไหนมันสมจังหน่อยเนาะ เราโทษไหม <laughs> เออ มันฮ้อนมันเลย อากาศมันฮ้อน เฮ้ยเอาเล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 ยเอาแล้ว สาธุสาธุ
นะ
น้ำบ่ใส
ไปกินนั่ง เอาไปมื้ออื่นกันจังสิกิน
มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ
เอามาให้สร้างภาพสร้างภาพ
บ่เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เมียเอาบ่เมียเมียบ่กิน
ยังแรงจัดนะ
มันล่ะ
แรงจัดนะ
เอาหัว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเอาแล้ว
บ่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 ได้เว้าหลายบ่ทันได้เว้าหลายอยู่ ใช่ซื่อๆเนาะต้องเว้า
บ่เมาแฮงแต่บ่เว้าเด้
นอนหัว อันนี้มันก้นมันก้นแล้วแซมจังต้องหวานหวานเนี่ย
อันพวกมึงผัวนี่มาเอาหวานรู้เด้อเนาะบาดนี้ว่าของ
เราปอกเขาจะหวานเด้
ลูกกับพ่อลูกแมวกับพ่อแมวบัดนี้โอ้
เต็มแม่นะคะที่จังไหนเนี่ยเออหัวนี่
อะไร
เอาไปหยอดกระปุก หนูจะเอาไปทำอะไรหนูไปหยอดกระปุก หยอดกระปุกเออลูก ถ้ามันได้หลายๆอยากได้ยังก็จะไปซื้อ อยู่นี่ล่ะมันบ่ไปใช้หรอก ที่ใส่ที่ควายอยู่ มาเร็วมาเร็ว
ได้หมอยหรอบ่ฮู้แล้วถามยายไป
ใครจะกินเก่งกันวะ แล้วพี่การ ลูก
ว่าใส่ต้มบ่
ลูกแล้วพี่การกิน
ใส่ถุงไว้